สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอสินค้าของหลุดจำนำของมือสองนะคะ ของที่สภาพดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ รีวิวจัดเต็มให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะ และถ้าเกิดนะคะถ้าลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักไปที่ ไลน์ของทางร้านได้เลย ถ้าเกิดท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนนะคะ ในการทักไลน์ของทางร้านเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์เนาะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของเราเองนะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าที่นี้นะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปบวกเนาะ กดเข้าไป อ่ะ มันจะทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ค้นหานะคะ กดค้นหาแบบนี้ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นปุ่มสีน้ำเออสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ใส่ ไอ ดี นะ กดอันนี้นะคะ แอด แอดตัวนี้นะคะ แอด อ่ะ แล้วก็ M K G E M แบบนี้นะคะ นี่เป็น ไอ ดี ของทางร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายกดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นนี่เป็นไลน์ของทางร้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชทได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เป็นทางไลน์ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ นี่ และถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดตรงสอบถามตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นสอบถามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยสอบถามกลับมานะคะ หรือถ้าเราจะถามไปเลยเนี่ย ก็กดตรงแป้นแป้นตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแป้นให้ให้เราพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้เป็นสร้อยคอค่ะ ที่ประดับด้วยจี้นะคะ เป็นรูปอักษรตัว E ค่ะ ตัวจี้นะคะ จะประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ทั้งหมด สิบสาม เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า กะรัตนะคะ หรือ เก้า ตังค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ แล้วก็สร้อยคอเนี่ยจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมค่ะ ความยาวของสร้อยเส้นนี้คือ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้ทั้งตัวจี้เพชรแท้แล้วก็ตัวสร้อยคอทองคำแท้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวจี้นะคะ เวลาร้อยลงไปเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เอ่อ ตัวจี้สามารถเลื่อนได้นะคะ แบบตาม อันนี้ได้เลยเนี่ย เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกติดกับตัวจี้นะ ตัวสร้อยอะ ส่วนเอ่อตัวตะขอนะคะ ตะขอก็จะเป็นตะขอล็อกแบบนี้นะคะ มีตะขอต่อโค้ดชัดเจนนะคะ เป็นอิตาลีนะคะ สร้อยคออิตาลีแท้นะ แบบนี้เลยอ่ะ ส่วนตัวลายนะคะ จะเป็นลายโซ่ค่ะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ อยากได้สร้อยคอสวยๆนะคะ แล้วก็ เป็นเพชรแท้ด้วยนะคะ ในราคาแค่แบบหลักพันเท่านั้นรีบเลยนะคะ แคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ นี่มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยอ่ะพลอยลืมบอกนะคะว่าตัวเพชรนะคะ น้ำเพชรเนี่ยจะประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ ก็คือสวยค่ะใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เส้นนี้จะเป็นสร้อยคอพร้อมจี้นะคะ เส้นนี้จี้เพชรแท้เม็ดเดี่ยวนะคะทำเป็นรูปดอกไม้แบบนี้สวยงามมากๆ เพชรนะคะน้ำหนักที่ ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตค่ะ หรือ หก ตังค์นะคะ ส่วนตัวเรือนนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยคอเนี่ยจะเป็นงานแพลตตินัมนะคะ ลูกค้าสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย น้ำหนักทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมนะคะ ความยาวคือ สิบหก นิ้วค่ะ เส้นนี้คือสามารถปรับความยาวได้ด้วยนะ อันนี้มันมีห่วงเพิ่มมาให้นะคะอ่าวันนี้นะคะใครรับพลอยให้ราคาเพียงนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสร้อยคอแพลตตินัมนะคะ เส้นนี้เนี่ยจะไม่ลอกไม่ดำนะคะ แล้วก็คือมันเป็นงานแท้นะคะ เป็นงานของแท้แน่นอนแบบแบบนี้เลยอ่ะส่วนตัวเพชรนะคะจะเป็นน้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้นะคะ แล้วแล้วก็ตัวจี้นะคะจะล็อกแน่นไปกับตัวสร้อยแบบนี้เลยนะคะ ก็จี้ก็จะไม่เลื่อนไม่เลื่อนไปไหนเนาะแบบนี้เลย ส่วนตัวตะขอนะคะก็จะมีออกมาแพลตตินัมนะคะ พี แอล ค่ะ นี่ แปดห้าศูนย์ นะคะ งานแท้แน่นอนอ่ะท่านใดสนใจนะคะสร้อยคอแพลตตินัมแล้วก็ได้เพชรแท้สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะอ่ะก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นสร้อยคอทองคำแท้พร้อมกับจี้เพชรเม็ดเดี่ยวที่เป็นรูปทรงหัวใจสวยมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ค่ะเพชรน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัตหรือ แปด ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองคำทั้งหมดพร้อมกับสร้อยคอเนี่ยเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอเสนอราคานะคะ ส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้ก็คือลายของสร้อยก็สวยมากๆ เป็นลายตัดเงาแบบนี้นะคะ เล่นไฟวิ้งๆเลย ส่วนตัวเพชรนะคะ เพชรเม็ดเดี่ยวเม็ดเดียวเนี่ยแปดตังค์นะคะ เพชรไซส์ใหญ่นะ แล้วก็น้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด เลยค่ะ ก็คือสวยขาวใสเล่นไฟวิงวิงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงใหญ่มากนะคะ แบบนี้อ่ะส่วนตัวตะขอนะคะล็อกแน่นแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีตอกโค้ดชัดเจนว่าเป็นการแคะแน่นอนนะคะ แบบนี้เลยอ่ะท่านใดชอบนะคะ สนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมหรือพูดคุยรายละเอียดนะคะ ก็สามารถทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเส้นนี้คือจี้สวยมากๆเลยนะคะโหดีไซน์แบบว่าไม่ค่อยซ้ำใครแล้วก็ใส่ออกงานได้นะคะ ชิ้นนี้นะคะตัวจี้นะคะจะเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวเม็ดเดียวค่ะ จี้ขนาดแปดตังนะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัตค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ แล้วก็สร้อยคอทองคำทั้งหมดเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสอง กรัมค่ะ ความยาวของสร้อยเส้นนี้คือ สิบแปด นิ้วนะคะ เส้นนี้น่ารักสวยหวานนะคะ วัยรุ่นก็ใส่ได้เลยนะอ่ะใครอยากรับนะคะ วันนี้พลอยขอปล่อยราคาเอาไปเพียงนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ยังให้ราคาทองเก่าที่ยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะคะ ถือว่าแบบคุณได้ราคาทองที่แบบ ถูกมากๆเลย แล้วก็ได้ทั้งตัวจี้เพชรด้วยนะคะ ปกตินะคะ จี้เพชรเม็ดเดี่ยวไซส์ขนาดนี้นะคะ แปดตังค์ถ้าเอาไปทำแหวนเดี่ยวเม็ดเดียวเนี่ย คือวงละเกือบหมื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยได้ทั้งตัวเพชรนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยคอทองคำแท้เนาะ ส่วนความยาวนะคะคือ สิบแปด นิ้วอย่างที่บอกเนาะ สามารถปรับไซส์ได้ให้มันเล็กลงได้ก็คือใส่ตรงตะขอห่วงตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยอ่ะลายของสร้อยนะคะจะเป็นลายโซ่แบบนี้ค่ะ ลายพิมพ์นิยมที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวตะขอนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย มีต่อคดบางๆนะคะ จางๆอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ เส้นนี้ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยอะตัวจี้นะคะ ลืมบอกว่าตัวจี้เนี่ยจะล็อกติดแน่นกับตัวสร้อยคอทองคำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมันไม่เลื่อนนะคะ ทำให้แบบว่าใส่แล้วมันก็จะแบบไม่เลื่อนไปไหน ไม่เลื่อนไปข้างหลังหรืออะไรอย่างนี้นะอ่ะก็มีแค่เพียงชิ้นเดียวนะคะ ถ้าสนใจก็รีบแคปรูปแล้วก็สอบถามรายละเอียดกับทางแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเส้นนี้นะคะโอ้โหสวยมากๆเลยนะจะเป็นจี้เพชรเม็ดเดี่ยวนะคะเม็ดเดี่ยวที่ไซส์ใหญ่นะคะก็คือเพชรเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตหรือ สามสิบ ตังค์เลยค่ะเพชรเม็ดใหญ่มากนะคะไซส์ใหญ่มากส่วนตัวเรือนนะคะแล้วก็สร้อยคอนะคะจะเป็นงานแพลตตินัม พี ที แปดห้าศูนย์ นะคะงานแท้แน่นอนค่ะน้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม กรัมนะคะแล้วก็ความยาวคือ สิบหก นิ้วค่ะเส้นนี้นะคะโหเพชรคือสวยมากๆวันนี้นะคะพลอยขอปล่อยในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะงานแพลตตินัมก็คือไม่ลอกไม่ดำไม่ซีดนะคะก็คือเป็นงานแท้แน่นอนนะอ่าส่วนตัวเพชรนะคะก็น้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้เลยนะคะตำหนิน้อยมากถ้าต้องถ้าจะมองตำหนินะคะก็คือต้องส่องกล้องเท่านั้นนะคะตำหนิมีนิดเดียวนะคะอ่าส่วนตัวตะขอนะคะก็จะเป็นต่อโค้ดชัดเจนนะคะล็อกแน่นสามารถปรับไซส์ได้สองไซส์แบบนี้เลยนะและเส้นนี้นะคะมีเส้นเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะถ้าใดชอบเนี่ยก็รีบแคปรูปสอบถามรายละเอียดมากับพี่แอดมินได้เลยนะคะ ถัดมานะคะเส้นนี้ก็เป็นจี้เพชรเม็ดเดี่ยวเช่นเดียวกันนะคะเม็ดเดี่ยวจะมารัวๆเลยนะคะเส้นนี้ค่ะน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า กะรัตนะคะหรือ สิบเก้า ตังค่ะส่วนตัวเรือนนะคะแล้วก็สร้อยคอทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงานแพลตตินัมนะคะไม่ลอกไม่ซิดไม่ดำแน่นอนค่ะตัวเรือนทั้งหมดน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสาม กรัมนะคะความยาวของเส้นนี้นะคะคือ สิบห้าจุดห้า นิ้วเนาะวันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเส้นนี้เนี่ยก็สามารถใส่ให้แบบซื้อให้ลูกให้หลานเนาะอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ลูกให้หลานใส่นะคะจี้เพชรแท้นะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่คันแน่นอนก็คืออาจจะแบบถ้าคนที่ ไม่อยากให้ลูกหลานใส่ทองที่มันรู้สึกมันอันตรายไปก็ใส่เป็นเป็นงานแพลตตินัมก็ได้นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ตัวลายอันนี้นะคะแข็งแรงค่ะโดนกระชากนี่ก็อาจจะหลุดง่ายถ้าโดนกระชากเนาะถ้าเป็นกระชากเนาะแต่ถ้าได้ ใส่ทั่วไปหรืออะไรเงี้ยมันไม่น่าจะขาดได้ง่ายขนาดนั้นนะคะตัวตะขอก็ มีต่อโค้ดชัดเจนนะคะงานแท้แน่นอนน้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะสวยค่ะใส่เล่นไฟวิ้งเลยนะคะเส้นนี้มีเพียงหนึ่งเส้นนะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็แคปรูปทักหาพี่แอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะชิ้นนี้สวยหวานมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบน่าจับจองมาก เพราะว่าเส้นนี้นะคะเป็นสร้อยคอทองคำแท้พร้อมกับจี้เพชรนะคะที่เป็นรูปทรงดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ ดอกไม้อันนี้นะคะ ประดับเพชรทั้งหมด เก้า เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตหรือ สี่สิบห้า ตังค์เลยนะคะ ตัวเรือนนะคะ แล้วก็สร้อยคอทองคำเนี่ยเป็นทองคำแท้ ทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัมนะคะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยอ่าสวยมากๆเลยนะคะ สามารถสวมใส่ไปทำงานใส่ออกงานก็ได้น่ารักน่ารักเล็กๆเนอะให้แบบตัวน้อยของเราหรืออะไรเงี้ยซื้อให้ลูกให้หลานใส่ได้นะคะ แล้วก็เอ่อตัวลายนะคะ ลายของสร้อยก็จะเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะ ลายตัดเงาสวยงามมากๆ พร้อมเพชรคือน้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ เล่นไฟวิงวิงเลย อ่ะลืมบอกความยาวของสร้อยนะคะ ความยาวสร้อยเส้นนี้คือ สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบสนใจนะคะ จะดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะเส้นถัดมานะคะ เส้นนี้คือลายของสร้อยเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวจี้นะคะ ดีไซน์สวยเก๋ค่ะ จี้นะคะประดับเพชรทั้งหมด สาม เม็ด เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชรคือประมาณ เก้าจุดเก้าแปด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัตหรือ สิบห้า ตังค่ะ ตัวเรือนนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยจะเป็นทองคำแท้ทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหก กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบหก นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้คือสวยมากๆเลย ลายสร้อยนี่พลอยชอบมากนะคะ เพราะว่าดีไซน์แปลกไม่ค่อยซ้ำใครนะคะ แบบนี้แล้วก็เป็นลายตัดเงาสวยแข็งแรงค่ะ ส่วนตัวตะขอนะคะ ก็มีต่อโค้ดชัดเจนนะคะ ว่าของแท้แน่นอน เส้นนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ เส้นนี้นะคะตัวจี้นี่คือสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสร้อยคอทองคำแท้แน่นอนเอ่อตัวจี้นะคะประดับด้วยเพชรทั้งหมด ห้า เม็ดเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชรคือประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ น้ำหนักของเพชรนะคะคือที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตหรือ ห้าสิบ ตังค์ครึ่งกะรัตกันไปเลยนะคะ ส่วนน้ำหนักทั้งหมดนะคะ ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสร้อยคอเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หก กรัมนะคะ เป็นทองคำขาวทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบหก นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้คือจุดเด่นเนี่ยตัวเพชรนะคะ เพชรไซส์ใหญ่ทั้งหมด ห้า เม็ดแบบนี้ น้ำเพชรคือ เก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งเป็นการฝังแบบหนามเตยด้วยไป เป็นการฝังแบบหนามเตยด้วยนะคะ เพชรก็จะยิ่งเล่นไฟแบบนี้เลยนะคะอ่ะส่วนตัวตะขอนะคะ ตัวตะขอนี่เขาก็มีตอกโค้ดชัดเจนนะคะ แล้วก็ล็อกแน่นแข็งแรงค่ะ ตัวห่วงอันนี้ก็ใหญ่นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลยแบบนี้อ่ะ นี่นะคะอ่ะท่านใดสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะ สอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ